แรงงานสาวพม่าในไทย ปากดีด่าคนไทยได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้แล้ว ต้องได้ติดคุก สี่สิบห้า วัน และเตรียมตัวถูกส่งกลับประเทศเมียนมา และยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือสาวพม่าคนนี้ถูกลงประวัติห้ามเข้ามาประเทศไทยตลอดชีวิต บอกเลยว่าอารมณ์ชั่ววูบแต่วูบไปตลอดชีวิตจริงๆ ไม่ควรทำนะครับ
อยากดังเหรอ อยากได้ยอดวิวเหรอ ได้เดี๋ยวหนูทำให้ ถ้าพี่อยากดังจริงๆอะ แต่พี่จะดังเป็นรอยส้นตีนพม่านะคะ ไปไหนก็ขอให้ระวังตัวด้วยนะคะ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายมดสุขุสุขคน มาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับแรงงานสาวพม่าที่ออกมาด่าคนไทยล่าสุดติดคุก สี่สิบห้า วัน และแบนห้ามเข้าประเทศไทยตลอดชีวิตอีกต่างหาก รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันนะครับ สาวชาวพม่าที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยแต่ด่าคนไทย เรื่องนี้ทุกท่านก็ทราบดีกันแล้ว หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบตัวของสาวพม่า คนที่เคยด่าคนไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากการร่วมมือของชาวพม่าที่เข้ามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายจำนวนหลายคนได้ช่วยกันออกค้นหาจนพบผู้หญิงชาวพม่าคนดังกล่าวที่ได้เป็นต้นเหตุทำให้แรงงานชาวพม่าในไทยจำนวนมากไม่พอใจและเดือดร้อนในสิ่งที่เธอได้ทำไป ซึ่งหลังจากที่ตำรวจไทยมาพบตัวแล้วตรวจดูเอกสารต่างๆของเธอก็ปรากฏว่าสาวพม่าคนนี้ไม่มีพาสปอร์ตซึ่งเธอบอกต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าได้ฝากพาสปอร์ตกับเพื่อนเพื่อไปต่อคืนใหม่ให้เพราะว่าหมดอายุแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ปฏิบัติตามกฎหมายโดยที่สาวพม่าคนนี้ต้องติดคุก สี่สิบห้า วัน และเตรียมตัวถูกส่งกลับประเทศเมียนมาแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับสาวพม่าคนนี้ถูกลงประวัติห้ามเข้ามาประเทศไทยอีกตลอดชีวิตนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ได้มีแรงงานชาวพม่าหลายคนได้ร่วมมือกับตำรวจไทยเร่งติดตามหาแกนนำของชาวพม่าที่ออกมาชุมนุมประท้วงกล่าวร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยแต่คาดว่าเรื่องนี้คงจะจบลงอีกไม่นานเพราะมีการตรวจสอบก็พบว่าแรงงานพม่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มประท้วงที่ถูกว่าจ้างมาสร้างสถานการณ์เพื่อหวังผลในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ในประเทศไทยซึ่งแหล่งข้อมูลนี้แอดก็ได้มาจากคุณเดชะนารนาถนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้มีแรงงานชาวพม่าออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นที่กลุ่มประท้วงของแรงงานชาวพม่าในไทยในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะปฏิรูปพระมหากษัตริย์แต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการประท้วงระบบเผด็จการในประเทศบ้านเกิดเขาเองนะครับรายละเอียดจะมีอย่างไรนั้นเราไปดูวิดีโอกัน
พี่คนนี้บอกว่ากลับไปดูข่าวในวันนั้น พี่ผมดูแล้วนะครับ คือวันนั้นน่ะ ที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับ มีคนกลุ่มหนึ่งคนไทยกลุ่มหนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับ อ่าสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ คือป้ายนั้นน่ะ คนที่ถือป้ายนั้นน่ะ พวกผมไม่ไม่เห็นจริง ๆ พี่ คือวันนั้นน่ะ เราก็เดินร่วมกัน ตอนแรกอ่ะ เราก็เราก็ไม่เห็นนะ คือคนที่ถือป้ายเกี่ยวกับอ่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เราไม่เห็นจริง ๆ อันนี้ขอสาบาน ขอพูดแบบเด็ดขาดให้ชัดเจนไปเลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าถ้ามีคนถือป้ายเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ พวกผมเนี่ยไม่ขอร่วมเดินในวันนั้นจริงๆ วันแรงงานโลกวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา ที่เราไปเดินขบวน นะครับ เราได้พูดถึงแค่สิทธิของแรงงานนะครับ ในกลุ่มเรานะครับ เราได้พูดถึงแค่นั้นใช้เป็นภาษาพม่า เราไม่ใช้เป็นภาษาไทย ที่เราใช้เป็นภาษาไทยก็คือมีแค่คำเดียวที่ด่าด่าเผด็จการพม่า เราเราแค่ด่าแค่นั้นน่ะ นอกจากนั้นน่ะเราไม่ได้พูดถึงเลยพี่ อันนี้คือสาบาน คนที่เขามาถือป้ายเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ในวันในวันแรงงานเนี่ยคือ เราไม่เข้าใจว่าเขามีเจตนาอะไร เขามีเจตนาที่แบบว่า เข้ามาแทรกแซงหรือให้ทำให้คนไทย เข้าใจผิดหรือเปล่า นะครับ อันนี้เราไม่เราไม่แน่ใจนะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนะครับ และเราก็ไม่รู้จะพูดไปทำไม ไม่มีเจตนาที่จะไปไปว่าไปพูด สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับผม พวกผมไม่ขอแก้ตัว อะไรทั้งสิ้น ขอแค่อยากให้คนที่เขาถือป้ายเกี่ยวกับพระสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ อยากจะฝากถึง คนที่ทำให้เข้าใจผิด นะครับ คุณไม่รู้มีเจตนาอะไร ผมอยากจะบอกกับคุณว่าตั้งแต่ วันนั้นที่ คุณทำให้พวกเราเนี่ยไม่กล้าไปเข้าร่วมไปเดิน งานอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไม่ไปเดินด้วย ไม่ไปอีกแล้ว อันนี้ขอพูดจากใจนะครับ พวกเราไม่มีเจตนาที่ จะไปพูดถึง พระสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ถ้า ถ้าเราผิดพลาดไป ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันหลังจะไม่ให้เกิดขึ้นแบบนี้อีก
ก็จบลงไปแล้วนะครับวิดีโอของชาวเมียนมา ที่พยายามอธิบายถึงประเด็นเกี่ยวกับการออกมาประท้วงนะครับว่าไม่มีเจตนาที่จะกล่าวร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยหลังจากนั้นก็ได้มีคุณกุ้งสอปอแต่ออกมาอัดคลิปต่อว่าชาวพม่ารายละเอียดจะมีอย่างไรนั้นเราไปดูกันนะครับ
โผล่มาอีกหนึ่งนะ กับสาวพม่าปากแซบ แซบจริงๆ ขู่จะแจกตีนพม่าให้คนไทยอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ สุดท้ายเป็นไง มาทำคลิปขอโทษ ขอโอกาส มันไม่ทันแล้วครับ โอกาสมันมีสำหรับคนที่มีจิตสำนึก ดูก็รู้แล้ว ตอนที่ขู่จะแจกตีนเขาอ่ะ จริงใจสุดๆ พอมาขอโอกาสขอโทษเขาอ่ะ ไม่มีความจริงใจเลย ผมไม่รู้คนอื่นจะว่ายังไงนะ แต่สำหรับผมไม่ให้อภัยเด็ดขาดเลย คือแม่งฝังลึกอยู่ในใจเลยอะมาอยู่บ้านเขาต้องรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวทำงานหาเงินไป คนดีๆเขาเดือดร้อนไปด้วย เข้าใจไหมฮะทำให้คนดีๆเขาเดือดร้อน ทีเนี้ยพี่น้องพม่าเนี่ย ต้องพิจารณาแล้วครับ ผู้หญิงคนเนี้ย อยู่ในไทยก็ลำบากแล้วล่ะ ไปอยู่พม่าก็ลำบาก ฝากไว้คิด ต่างด้าวเดินขบวน ตั้งม็อบประท้วงในไทย เรียกร้องสิทธิ์ เรียกร้องส้นตีนนู่นส้นตีนนี่ เรียกร้องปฏิรูปพระมหากษัตริย์ เรียกร้องปฏิรูปประเทศไทยทำยังก็เป็นบ้านพ่อบ้านแม่มึงนะมาเรียกร้อง นี่ไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่มึงนะ มึงอยากจะเรียกร้องอ่ะ มึงไปเรียกร้อง ไปเดิน ไปก่อม็อบที่ประเทศมึงนู่น ไปเดินก่อม็อบ ไปเดินประท้วงที่ประเทศเกิดของบ้านพ่อบ้านแม่มึงนู่น ไม่มีใครเขาว่าหรอก มึงมาทำงานประเทศเขายังมาสร้างความร้าวฉานเดือดร้อน ก่อความวุ่นวาย ก่อความไม่สงบ เพื่ออะไร ถ้าประเทศมึงดี มึงก็ไปอยู่ประเทศมึงเลย ถ้าประเทศกูไม่ดีถึงขนาดจะต้องปฏิรูปเหี้ยอะไรใหม่อ่ะ มึงกลับไปอยู่ประเทศมึง ไปเรียกร้องประเทศมึง กับพ่อกับแม่มึงที่นู่นนู่น ไม่ต้องมาเรียกร้องที่นี่ ที่นี่มันประเทศไทย เขาต้อนรับแต่คนดีเข้าใจป่ะ คนที่มาทำงาน เขาต้อนรับคนที่ไม่ก่อความวุ่นวาย ไม่สร้างความเดือดร้อน คนที่มาทำงานหาเงิน ตั้งใจทำงานอย่างสุจริต มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อมาหาเงิน มาหารายได้ ส่งไปให้พ่อให้แม่ ส่งไปให้ลูกให้หลาน ส่งไปเลี้ยงครอบครัวทางนู้น เขาไม่ว่า แต่ไอ้พวกที่มาอย่างผิดกฎหมาย มาก่อความวุ่นวาย มาทะเลาะกับเจ้าบ้านเขาบ้าง มาไล่ยิง มาไล่ฆ่า ไล่ฟัน ไล่แทงเขาบ้าง มาจับกลุ่มทะเลาะกับคนในประเทศเขาบ้าง มาก่อม็อบ มาเดินสร้างความวุ่นวาย เขาไม่รับ ถ้าที่นี่มันไม่ดี มึงไม่ต้องมาเรียกร้อง ให้เขาปฏิรูปพี่อะไรหรือไม่ต้องมาเรียกร้องสิทธิ์ ถ้าที่นี่ไม่ดี ถ้าประเทศไทยไม่ดี มึงกลับไปบ้านมึง ไปหาพ่อหาแม่มึงโน่น
ก็จบลงไปแล้วนะครับ ชาวไทยหลายๆคนก็ไม่พอใจในการกระทำของชาวเมียนมากลุ่มนี้ และต่อไปนี้แอดจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองอย่างไร เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าคนใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามโขงถิ่นน้ำขุนมาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือน้ำสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้มาอาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่านนั้นเนรคุณนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่สองจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าขอบคุณแรงงานพม่าที่ช่วยหาคนผิด และถ้าหากคนทำผิดมาครบส่งตำรวจได้ พิสูจน์ว่าไม่ใช่คนพม่า คนไทยก็คงให้อภัยและรักกันเหมือนเดิมครับ เรามาต่อที่มุมมองที่สามจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าจัดไปคนเนรคุณแผ่นดินไทย คนดีอยู่ไหนก็มีเสน่ห์ เป็นที่รักน่าเอ็นดู ประเทศไทยรักสงบ รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่สี่จากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่ายังไงต้องขอฝากช่องนี้ไว้ด้วย ให้ไปประชาสัมพันธ์กับคนลาวที่จะเข้ามาทำงานในไทย ห้ามยุ่งเรื่องการเมืองไทย หรือแม้แต่สถาบัน แล้วอย่าเป็นเครื่องมือพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง เมื่อนั้นคนลาวที่ทำงานในเมืองไทยเดือดร้อนแน่ แล้วจะหนักกว่าสภามวยลาวที่เคยพูดไม่ดีเป็นสองเท่า เข้ามาทำงานอย่างเดียวหาเงินหาทองให้กับครอบครัวพอนะครับใครจะชวนเดินขบวนไปไหนปฏิเสธไปเลย ให้นึกถึงอนาคตครอบครัวเป็นที่หนึ่ง อย่างอื่นไม่ต้องไปสน ถึงหน้าเทศกาลก็จะได้กลับบ้านเอง เอาเงินเอาทองไปให้ครอบครัว แค่นั้นพอฝากช่องนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้คนลาวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการฝากประชาสัมพันธ์ที่ดีเลยนะครับ ก็ฝากให้พี่น้องชาวลาวด้วยที่ทำงานในประเทศไทยนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ห้าจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าปัญหาคือน้องมีปัญหากับราชอาณาจักรไทยไม่ใช่แค่ปัญหาส่วนบุคคล เลยไม่มีใครสามารถยกโทษให้น้องได้นะครับ สมควรได้รับนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่หกจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่ามันไม่สมควรมาเดินขบวนแบบนี้ ขนาดคนไทยยังไม่ออกมาเดินเรียกร้องอะไรในเรื่องแรงงานเลย แต่ต่างด้าวกล้าออกมาเดินได้ไง คุณต้องยอมรับในกฎเกณฑ์ของแรงงานไทยสิ ถ้ารับไม่ได้จะเข้ามาทำไมนะครับ อันนี้ก็จริงที่สุด เรามาต่อที่มุมมองที่เจ็ดจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าไทยไม่เคยบังคับใครให้เข้ามาใช้แรงงานในประเทศ มีแต่เพื่อนบ้านที่อยากเข้ามา แต่ถ้าเข้ามาแล้วกรุณาเคารพคนไทยด้วย ถ้าอยากเรียกร้องอะไรต่างๆ ขอให้กลับไปเรียกร้องที่บ้านของคุณนะครับ อันนี้ก็จริงที่สุดนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่แปดจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าคุณพูดดีนะ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าคุณเดินประท้วงผิดสถานที่พวกคุณไม่พอใจ ผู้นำของพวกคุณ พวกคุณก็ต้องไปเดินประท้วงที่ประเทศพม่านะครับ ทีนี้ประเทศไทยคนไทยไม่เกี่ยวอะไรด้วย เข้าใจไหมนะ อย่ามาพูดให้ตัวเองดูดีเลย มันไม่ใช่คนไทย เขารู้ดูออกคิดหน่อยนะนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่เก้าจากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าผมนี่รักประเทศพม่านะครับชอบไปไหว้พระที่ย่างกุ้งมากๆคนพม่าที่เจอทั้งหมดก็นิสัยดีน่ารักน้องเขาไม่น่าเกลียวกราดหยาบคายเลยก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านที่มาทำงานในไทยทุกคนนะครับชื่นชมที่คนขยันทำงานเพื่อครอบครัวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะครับเรามาท้ายด้วยมุมมองที่สิบจากชาวไทยคนนี้นะครับคอยมุมมองว่าไม่ว่าจะเป็นแรงงานจากประเทศไหนก็ย่อมมีทั้งคนดีและไม่ดีคนที่ดีเราก็ควรส่งเสริมเขาส่วนคนไม่ดีเราจะเก็บไว้ทำไมก็ขอให้ภาครัฐช่วยดูแลคนที่ทำความผิดในบ้านเมืองเราก็ส่งกลับและไม่ให้เขามาอีกเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยนะครับสำหรับแอดเองมองว่าเรื่องการเมืองไม่ควรที่จะไปยุ่งนะครับไม่ว่าจะถูกว่าจ้างหรือว่าทำเองเพราะว่าถ้าคุณไปยุ่งเรื่องการเมืองศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วอาจจะไม่คุ้มในสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตของตัวเองดีกว่าโดยเฉพาะช่วงที่เขาอยากหมักแพงอย่างนี้นะครับถ้ากลับไปประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ากัมพูชาค่อนข้างที่จะหางานหรือว่าหาเงินได้ยากมากดังนั้นเตือนด้วยความหวังดีว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่กล่าวมานะครับทำตัวให้น่ารักให้เพื่อนรักให้ชาวไทยรักให้นายที่จ้างเรารักและเอ็นดูเรานะครับจะได้ทำงานดีๆและได้เงินดีๆเพื่ออนาคตตัวเองและเพื่อครอบครัวของเราด้วยนะครับต้องมีสติต้องคิดให้เยอะๆก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะครับและก็มีพี่คนหนึ่งที่ฝากเตือนหรือว่าฝากประชาสัมพันธ์มาอย่างแรงงานลาวว่าไม่ควรที่จะยุ่งเรื่องการเมืองเรื่องพระมหากษัตริย์เรื่องสถาบันเรื่องกฎหมายใดๆที่แตะต้องถึงชาวไทยก็ขอฝากมาณที่นี้ด้วยว่าไม่ควรยุ่งนั่นก็เป็นมุมมองของแอดมุมมองของชาวไทยส่วนพี่ๆน้องๆทางบ้านมีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยก่อนลาจากกันนะครับขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองและใน อี พี นี้ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องอภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากกันก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเจอกัน